กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วง TK Teen กันแล้วค่ะ เป็นประจำนะคะกับเรื่องราวกิจกรรมสร้างสรรค์ที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park เขาจัดเตรียมมาฝากเพื่อนๆกัน แต่ว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามความสนุกสนานพร้อมๆกันเลยค่ะ
TK Teen.
การค้ามนุษย์คือรูปแบบของการค้าทาสยุคใหม่ที่นำหญิง ชาย และเด็กมาค้าเพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากแรงงาน ซึ่งเป็นปัญหาระดับชาติที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง ดังนั้นการต่อต้านและปราบปรามการค้ามนุษย์ในประเทศไทยจำเป็นต้องอาศัยการปฏิบัติการในหลายหน่วยงานร่วมกันอย่างกว้างขวาง จึงได้เกิดความร่วมมือระหว่างสำนักงานอุทยานการเรียนรู้ โครงการความร่วมมือสหประชาชาติ ว่าด้วยการต่อต้านการค้ามนุษย์ ในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ประจำประเทศไทย MTV Exit Thailand และหน่วยงานพันธมิตร จัดโครงการ Stop Human Trafficking หยุดกระบวนการค้ามนุษย์ภาคเยาวชนคนเมือง ที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park
ในเรื่องของการต่อต้านการค้ามนุษย์ในประเทศไทยนะคะ คือเราจะคงจะต้องทำงานร่วมมือกันนะคะ ในทุกๆฝ่ายนะคะ ทุกๆองค์กร ไม่ว่าองค์กรภาครัฐ เอกชน องค์กรระหว่างประเทศนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นไหนนะคะ ทุกระดับการศึกษา ทุกวัยวุฒิทุกคุณวุฒินะคะ ในเรื่องของการต่อต้านการค้ามนุษย์ของประเทศไทย เราต้องร่วมมือกันถึงจะช่วยกันต่อต้านการค้ามนุษย์ได้ค่ะ
ซึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อเป็นการรณรงค์ส่งเสริม ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาการค้ามนุษย์ ในชุมชนเมือง รวมทั้งการตระหนักในปัญหาการค้ามนุษย์ในประเทศไทย ที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง
Hey guys, I'm Matt Love. I'm the campaign manager for MTV Exit, End Exploitation and Trafficking. We're a campaign here in Asia to raise awareness about human trafficking and exploitation.
งานนี้นะคะ Stop Human Trafficking เป็นงานที่จะ หาความรู้ให้ทุกคนรู้ให้เยาวชนให้ประชาชนรู้ว่าการที่ค้ามนุษย์อ่ะมันเป็นสิ่งที่แย่มากๆเลยค่ะ แคมเปญนี้จะมีหลายวิธีที่จะให้ความรู้ให้ประชาชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงสดนะคะ มีมิวสิกวิดีโอมีภาพยนตร์ แล้วก็มีpublic announcement หรือว่าเป็น media นะคะ ใช้ media ต่างๆ เพื่อที่จะให้ความรู้ให้คนเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ค่ะ
เป็นหน้าที่ของทุกๆคนที่จะต้องช่วยกันดูแล แก้ไขปัญหา รวมทั้งช่วยกันเป็นหูเป็นตา แจ้งเบาะแสของผู้กระทำความผิด ผ่านเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉิน 1300 อย่าปล่อยให้ประเทศไทยของเราตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์อีกต่อไป
โอ้โห กิจกรรมดีๆ แบบนี้ใครพลาดเนี่ยเสียดายแย่เลยนะคะ แต่วันนี้ก่อนจะจากกันไปค่ะวอลลิ่งยังมีเรื่องราวสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีก จะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับพี่นุ่นกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเรื่องน่ารู้จาก TK Park กันต่อนะคะ สัปดาห์นี้เรายังคงมีเรื่องน่าสนใจจากพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติ พุทธศักราช 2550 มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ มาตรา 41 และ 42 ของพระราชบัญญัติระบุว่า องค์กรเอกชนหรือองค์กรชุมชนที่มีกิจกรรมหรือผลงานเกี่ยวกับการพัฒนาเด็กและเยาวชนและมิได้มีวัตถุประสงค์ในทางการเมืองหรือมุ่งหากำไรจากการประกอบกิจกรรมดังกล่าวมีสิทธิ์ขอจดทะเบียนกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นองค์กรเอกชนหรือองค์กรชุมชนด้านการพัฒนาเด็กและเยาวชนได้และยังอาจจะได้รับเงินอุดหนุนหรือการสนับสนุนจากรัฐในการดำเนินการดังต่อไปนี้ด้วยเช่น จัดให้มีอาสาสมัครเพื่อช่วยเหลือการปฏิบัติงานด้านการพัฒนาเด็กและเยาวชน ช่วยประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างจิตสำนึกเกี่ยวกับการพัฒนาเด็กและเยาวชนที่ถูกต้องให้แก่สาธารณชน ศึกษาวิจัยหรือดำเนินโครงการกิจกรรมเกี่ยวกับการพัฒนาเด็กและเยาวชนหรือให้ความช่วยเหลือหรือสนับสนุนในด้านอื่นๆแก่เด็กและเยาวชนที่ถูกละเมิดสิทธิ์เช่นให้ความช่วยเหลือทางด้านกฎหมายการแพทย์การบำบัดฟื้นฟูเป็นต้นวันนี้ต้องขอขอบคุณสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสคนพิการและผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลดีๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆสามารถติดตามเรื่องราวสาระดีๆแบบนี้ได้ในรายการเราครั้งต่อไปนะคะ และกิจกรรมที่น่าสนใจที่อุทยานการเรียนรู้ที่เคพาเขาจัดเตรียมเอาไว้ให้ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะ แต่ว่าจะเป็นอะไรบ้างนั้นนี่ชมรายละเอียดกันได้ทางด้านนี้เลย หรือใครจะคลิกเข้าไปดูเพิ่มเติมก็ได้ค่ะที่ www.tkpark.or.th ค่ะ สำหรับวันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วนะคะโบลิ่งต้องลาเพื่อนๆไปก่อน กลับมาพบกันได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ค่ะ แล้วอย่าลืมช่วยกันประหยัดน้ำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
I said I'm looking for love, not asking for much.